สวัสดีค่ะ วุ่นเรื่องวายมาแล้วค่ะ รายการที่จะพูดคุยเมาท์มอยทุกอย่างที่เกี่ยวกับวายนะคะ เรื่องที่นัทชอบสนใจหรืออยากจะพูดถึงค่ะ วันนี้นะคะก็จะมาส่องโมเมนต์ค่ะ คู่อันดาลูกแก้วนะคะทุกคน ก็คือว่านั้นเนี่ยรู้จักมาจากพี่วากนะคะ ตอนนี้ก็กำลัง รีแอค อยู่ แล้วคนก็ขอแบบว่าอยากให้ทำโมเมนต์นะคะ คู่นี้ก็เลยแบบมางั้นเรามาลองทำกัน อยากดูโมเมนต์นอกจอหน่อยว่าเป็นยังไงนะคะเพราะฉะนั้นค่ะ แต่เดี๋ยวเราไปดูกัน แต่ว่าก่อนไปดูนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะ แล้วฝากคอมเมนต์ด้วยละกัน ถือเป็นกำลังใจให้กันค่ะ ไปจ้าไปดูกัน
อ่ะครูซิมทักอันดาอันดาถือแก้วลูกแก้วหน่อย
มองพี่เขาไม่ละสายตาเลย อาการคือยังไงคะ อ๋อ ก็แปลว่า อันดาอายุมากกว่า
ไหมคะถ้าถ้าถ้าจีบพี่ลูกแก้วพี่นาจะวางไงคะ ว้าว
<laughs> ลูกแก้วเหมาะกับใส่แว่นอยู่นะ
กินข้าวกันไหมพี่อันดา เราไปกินที่ไหนก่อน ก็พี่พี่ถือไลน์ไปก็ได้ ได้ ไปทุกคนชิงกันนะอยู่ ได้ หนูกินหนูกินสองชามได้ไหม ขอบคุณค่ะ ได้
เดี๋ยวนะ
น้องจะกินกี่ชามก็ได้
แต่มันเป็นชามใหญ่อ่ะ
น้องจะกินกี่ชามก็ได้พี่เชื่อมั่นในน้อง
เอาพี่นาจะ
พี่นาจะบอกพี่แพตตี้ว่าเลี้ยงน้องดีๆนะ
แล้วพี่จะเลี้ยงดีๆไหม พี่จะเลี้ยงดีๆไหมได้
ได้ ได้ ได้
ผู้ใดนะ อันนี้แบบเซตนี้น่ารักทั้งคู่เลยอะ ฉันดี
ตื่นมาก็จะชงกาแฟ เธอในตอนเช้า
อยากรู้ว่าเขาอายุห่างกันเท่าไหร่ ใครรู้บอกด้วยนะคะ เดี๋ยวนี้โลกเอียงบ่อยเนอะ
ดียิ่งมีใจเธอมาทุกวัน รักเธอ
รักใจก็มีเสียงเพลง
ให้ใจคลื่นเพลงมันไหลล่องไป ปลุกฉันขึ้นมาใหม่ หัวใจ
เด็กรุ่นใหม่เขาจะรู้จักเพลงนี้ไหมทุกคน
เหมือนใจเต้นรำกลางแสงไฟไม่มัวมืดมนในฟลอร์ของเรา
ไม่ได้กินไอติมหรอ
ไม่ได้กิน
ขออนุญาตเป็น shipper อันดาลูกแก้ว
อันนี้ไม่ได้กินจริง ปกติพี่กินทุกวันก็รู้ใช่ไหม
รู้
ไม่ได้กิน
แล้วต้องกินยาเยอะไหมอ่ะ พี่กินยาครบมื้อเปล่า
กินครบแต่ว่ามันกินแล้วมันง่วง อย่างเมื่อวานน้องโทรมาพี่ก็จะหลับละ
อ๋อ น้องกับพี่เรียกกันแบบนี้นี่เอง
ผ่อนเยอะๆไม่กวนคนป่วยแล้ว
ไม่เหงานะ
ไม่เหงา ก็เหงาแหละ แต่ว่าเข้าใจเข้าใจ
โอเคได้
บ๊ายบาย
ฝันดีครับ
น้องอ้อนพี่สักแล้วน่ารักไม่ไหว น้องอ้อนพี่สักแล้วน่ารักไม่ไหว
เรียนนะคะเออนี่ทุกคนก็
ลูกแก้วเขาเหมาะกับแต่งตัวหวานๆนะ ส่วนอันดากับในซีรีส์คล้ายกันเลยอะทุกคน นั่นนึกว่ามะนาว เย่ เย่ โอ้เย่เย่ เย่เย่
ก่อนเธอจะมา
คือที่แคบเหรอทุกคนไม่เข้าใจอ่ะ
แน่ยังอีกยังอัดอัดเจียเจียจะโดนรักเอาแค่พอดีพอดีอย่าเกินอย่าเกินนักสิ
เจอกันวันที่สิบเจ็ดครับ
ขอบคุณในการทำไมมันน่ารักขนาดนี้เนี่ย
Good night ฝันดีนะคะ ฝันดีนะคะ บ๊ายบายนะคะ Take care นะคะ ได้ค่ะบ๊ายบายนะคะ ครับ บ๊ายบายครับ
เฮ้ยอันนี้น่ารัก อันดาลูกแก้วหรือมะนาวเกี๊ยวซ่า เวิร์กช็อป
ฉันรู้เธอหวั่นไหว ฉันรู้เธออ่อนใจชอบฉันใช่ไหม Tell me tell me boy show me show me boy baby boy ยังตึงเลยนะ อย่ามาทำเป็นเหมือนอย่าดึงได้ไหมอย่าเก๊กนานแต่ฉันไม่ต้องฟัง ฉันอยากไปในอยากถ้าเธอชอบฉัน
ไม่เคยเห็นครูมีเออครูมีวะไม่เคยเห็นเคมีคู่นี้เลยน่ารักดีทุกคน โมเมนต์เหมาะกับเพลงมาก feel แบบว่ามาเที่ยวช้อปปิ้งคริสต์มาสกับแฟน
ขอถึงพูดว่ามามาหก ทุกคนเล่นกินอาหารหก เล่นเล่นกินอาหารหก ตัวเดินขอมือหน่อยครับ เล่นขอมือ
เด่นเหรอ มาจากโกลเด้นเหรอทุกคน
มือ มือมือมือ
เธอโกรธเขาเหรอ
ใช่โกรธอยู่
งอนะ
เธอต้องเป็นของฉันให้ได้ได้ได้เพราะฉันนั้นว่า say bye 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 Ooh you get lucky baby boy ไอ้เต้าความรัก อยากจะเข้าไปยุ่งเจ้าคนเมื่อฟ้าอย่าเก็บไป ฉันรู้เธอหวั่นไหว
รักเธอไม่ได้แล้วแพ้ความน่ารักของเธอไปอีกแล้วเคยทุกที
ได้รู้แล้วอู้
ว่าฉันรักเธอเท่าไร ว่าชีวิตฉันให้เธอก็ยังน้อยไป จะทำให้เธอได้รู้
ดีนะไม่ทับลงมา
ใจ ทุกสิ่ง
매일 밤 내게 날아가 꿈이란 것도 잊은 채 나 웃으며 너를 만나 Never ending forever baby You, you are my universe and I just want to put you first. You, you are my universe and you make my world light up inside.
ใจฉันก็มีอยู่เท่านี้ ตกหลุมรักรอบที่ล้าน มองยังไงก็แพ้ทุกทางไม่รู้เป็นอะไร มองมองไปก็เห็นคำว่า
โมเมนต์เขาเยอะเหมือนกันนะทุกคน โมเมนต์เยอะมาก
เธอขาวจะสวยน่ารักสดใสตัวเล็กสเปคคุณพี่ใช่ไหมเปิดเทอมกันไปพี่จะไหมตัวหนูจะสวยจนพี่ต้องกลับใจ
รักหนูได้ไหม
ไม่มีหนูคืนนี้คงนอนไม่ค่อยจะหลับอยากขอหาสักทีได้ไหมตอนไหนที่หนูมีเวลา ก็คิดถึงยังไงคิดถึงหนูที่สุดจะหยุดตัวเองยังไงก็ไม่ไหว
มาชูเพื่อเธอที่หมดใจเลยที่ฟ้าให้
ให้พ่อ
รักจริงไหม
ด้อมนี้เขาเลือกเพลงเก่งนะ ถูกจริตนะแทบทุกเพลงเลย
เงินในบัญชีไม่พอใช้พอโอนให้แฟนให้ได้ไหมอยากได้รถคันใหม่นะคะนะคะนะฟ้ารักพอ
ถ้าเรื่องซีนประทับใจมีอันที่ตอนไปลงแบบแบบผูกข้อมือแล้วแบบวิ่งออกมาแล้วที่เราจุ๊บจุ๊บกันอ่ะเออ
อ่า
อันดาห้าขวบหรืออันดาห้าคน อันดาห้าขวบ อันดาห้าคนไม่ไหวแพรวๆเกินไป
อืม เขินต้องเสียงเชียร์คนรอบข้างนี่แหละ
พี่อันดาลูกแก้วห้าคนหรือลูกแก้วห้าขวบ พี่ส่งตอนนี้ลูกแก้วก็ห้าขวบ
อืม
เฮ้ย ดีเหรอคะ
แพรวพราวจริงด้วยอะ
ได้รักได้ดูแลเธอและมันเป็นใคร เนาะถ่ายรูปให้เธอได้นอนในบ้านฝันนี้กับเธอ ตื่นมาก็เจอตราบที่ฉันและเธอไม่ปล่อยมือโชคดีเหลือเกินที่เราได้เจอกันโชคดีที่เธอยังยอม
เสียงกรี๊ดทีมงานคือเกิน <laughs> เอ้าจบแล้วทุกคน <laughs> จบเร็วมาก เอาจริงนะ เคมีแบบว่าดีนะดังนั้นบอกเลยว่าโมเมนต์เยอะมาก ทีมงานหามานี่คือแบบว่าแทบไม่ซ้ำเลย แต่ว่าเวลาเราเอามาลงอะทุกคนนัทก็ไม่มั่นใจว่าจะเอาลงเต็มที่นัทได้ดูไหมนะ หรือว่าต้องมีการแบบไปซอยออกเพิ่มอีกบ้างนะ แต่นัทบอกเลยว่าโมเมนต์ที่นัทดูมาเนี่ยแทบไม่ซ้ำเลย มีซ้ำน้อยมาก และเคมีอะนัทบอกเลยว่านัทไม่คุ้น เพราะว่าปกติอะดูในพี่ว้ากอะจะเป็น feel แบบว่าเออใครนะพี่เกียวกับมะนาวใช่ไหม แต่พอแบบว่า มาในชีวิตจริงอ่ะกลายเป็นพี่อันดากับน้องลูกแก้วนัทก็เพิ่งมารู้เนี่ยแหละว่าเขาแบบว่าอายุแบบว่าอันดาอายุมากกว่า <laughs> นัทก็เลยไม่คุ้นแบบอ๋อเพิ่งมาทำความเข้าใจว่าอ๋อโอเคอันดาอายุมากกว่าแต่ก็ไม่รู้ว่ามากกว่าเท่าไหร่นะแต่ก็ดูน่ารักดีเคมีน่ารักนะคะแบบว่าเขาเรียกว่าไงอยู่ด้วยกันแล้วน่ารักเวลาพูดก็แบบมีกลิ่นอายความน่าเขินอะไรเงี้ยบางอย่างเพราะฉะนั้นก็คือเคมีถือว่าใช้ได้นะคะทุกคน ถ้าอยากให้ทำ อี พี สอง คอมเมนต์บอกมานะคะทุกคนว่าแบบเอออยากให้ทำลูกแก้วอันดา อี พี สอง หรือว่าถ้ามีคู่อื่นคู่ไหนแนะนำถ้ามีคนขอมาเยอะอะไรเงี้ยเดี๋ยวนัทก็จะมาทำให้นะคะสามารถคอมเมนต์ได้เลยไม่ใช่แค่เรื่องพี่วากนะเรื่องอื่นก็ได้คอมเมนต์กันมาได้เลยค่ะและที่สำคัญนะคะอย่าลืมไปดู React พี่วากของช่องเราด้วยนะคะทุกคนตอนนี้ก็ React ไปถึง อี พี ห้า แล้วมั้งเพราะฉะนั้นนะคะอย่าลืมนะคะติดตามช่องเราด้วยนะคะทุกคนคลิปนี้ก็ไปแล้วค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะกดกระดิ่งเอาไว้ด้วยแล้วก็คอมเมนต์พูดคุยกันจ้าคลิปนี้ไปแล้วค่ะทุกคนบ๊ายบายค่ะ